สวัสดีครับพี่น้องครับส่องพระส่องแนวคิดวันนี้เรามาพูดคุยถึงพระสมเด็จครับหลายคนบอกว่า อุ้ยพระสมเด็จ องค์นี้ผิดพิมพ์ดูแล้วผิดพิมพ์ ผิดเนื้อผิดพิมพ์ แทนที่เราจะบอกว่าผิดเนื้อผิดพิมพ์พี่น้องทราบไหมครับว่าพิมพ์พระสมเด็จนะครับ หลวงปู่คำมีการบันทึกไว้มีมากกว่าห้าร้อยพิมพ์ผิดพิมพ์ไหนล่ะครับ มีบันทึกไว้ในหนังสือของตรียัมปวายมีถึงสิบสามเนื้อผิดเนื้อไหนล่ะครับ เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะ โฟกัสว่าผิดเนื้อผิดพิมพ์นะครับเรามาวิเคราะห์ตามหลักขององค์รวมดีกว่าไหม หลักขององค์รวมในการดูพระสมเด็จนั้นก็คือความเก่า นะครับความเก่า ต้องได้นะครับลักษณะของความเก่านะครับลักษณะของมวลสาร ลักษณะของคราบผิวต่างๆลักษณะของร่องรู ลักษณะของขอบข้างนะครับมีการแตกการปริไหมลักษณะของด้านหลัง ที่มีหลายลักษณะเหลือเกิน ธรรมชาติด้านหลังร่องรูต่างๆนะครับมวลสารต่างๆนะครับคราบน้ำมันตั้งอิ๋วคราบอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่บางครั้งต้องใช้เวลาในการสั่งสมความรู้เนี่ยหลายหลายสิบปี บางคนตลอดชีวิตเลยเพราะฉะนั้นหยิบมาปุ๊บจะบอกว่าผิดพิมพ์ ถ้าเราใช้คำพูดนี้ก็คงจะหมายถึงว่าผิดพิมพ์ที่คนนั้นต้องการหรือผิดพิมพ์ที่คนนั้นอยากจะเช่าอยากจะซื้อหรือผิดพิมพ์ที่เขาเล่นแต่ความเป็นจริงแล้วเราควรจะพิจารณาองค์รวมเพราะว่าอย่างที่บอกครับพิมพ์ของพระสมเด็จนั้นตามบันทึกนะครับมีมากกว่าห้าร้อยพิมพ์ เนื้อหาของพระสมเด็จนะครับมวลสารของพระสมเด็จเนื้อ มีถึงสิบสามเนื้อสิบสามโซนเพราะฉะนั้น คำว่าผิดพิมพ์ผิดเนื้อ แทนที่เราจะไปโฟกัสตรงนั้นเรามาศึกษาองค์รวมศึกษาความรู้ศึกษา ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในพระสมเด็จรวมทั้งพิมพ์ทรงด้วยรวมทั้งเนื้อหาด้วยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับพี่น้องครับ